เอาล่ะคุณผู้ชมตัวผมเองก็ต้องเรียนกันตามตรงครับว่าผมเพิ่งจะรู้ว่าเรื่องที่ผมจะเอามาทำในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะกันไปทีละอย่างนะครับว่ามันคืออะไรยังไงกันบ้างนะครับ โดยเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่ Roblox เนี่ยได้ประกาศนะครับว่าจะเอา เอ ไอ มาใช้กับส่วนต่างๆ ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของ โฟร์ ดี Generation ที่สามารถปั้นโมเดล โฟร์ ดี แล้วก็เอามาสามารถแยกประกอบส่วนอะไรต่างๆ ได้นะครับตามในคลิปวิดีโอของเขาเนาะแล้วก็จะมีตัวของตัว Real Time Dimming ที่เราสามารถที่จะทำการกรอก prompt ต่างๆ เพื่อที่จะเอาเข้าไปในเกมได้หรือสร้างเกมนะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงตัว ทรี ดี Upsampling กับ Smarter เอ็น พี ซี ซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นอะไรใหญ่มากขนาดนั้น แต่มันจะมีประเด็นหลักๆจริงๆ ก็ตรงไอ้ Real Time Dimming นี่แหละครับ ที่เราสามารถกรอก prompt ต่างๆ เพื่อเอาไปสร้างเป็นเกมได้ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับก็ขออนุญาตฝากตัวของแก้วหน้าหล่อกันเอาไว้ด้วย ใครที่อยากได้ก็ปักตะกร้าเอาไว้ให้แล้วนะครับ โอเค คือประเด็นหลักๆ เลยเนี่ย ทางด้านของตัวคลิปวิดีโอนี้เนี่ย สิ่งที่มันมีปัญหาคือทาง Roblox เองเนี่ย ได้เอา Asset หรือว่าดีไซน์ต่างๆ มาจากเกมที่มีชื่อว่า Clair Obscur Expedition สามสิบสาม ครับ อ่ะใครหลายๆคนจะงงว่า เฮ้ย มันคือเกมอะไร คือไอเกม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม เนี่ย มันจะเป็นเกมใน Steam ครับ ที่ก็เรียกได้เลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่ก็น้ำดีเลยแหละ ภาพสวยอะไรหลายอย่างสวยมาก ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเกมแนว Turn Based Combat นะครับผมนะอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวภาพที่ทาง Roblox ได้เอามาเนี่ยได้เอามาจากเกมนี้นั่นเอง ซึ่งตอนแรกผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยมันเหมือนอะไรยังไงกัน ทีนี้เนี่ยทาง Community Note นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้ว ที่ขยันชกกับ Roblox ก็ได้ทำการลงเอาไว้ครับ ซึ่งเขาได้บอกว่าเขาได้ตัวเริ่มต้นของวิดีโอเนี่ยได้ถูกขโมย asset หรือดีไซน์มาจาก Clair Obscur สามสิบสาม โดย Sandfall Interactive ครับ ซึ่ง environment มันก็คือ environment ที่มีชื่อว่า Flying Waters นั่นเองครับ แล้วก็ผู้หญิงในคลิปวิดีโอนั้นก็ชื่อแมเล่แมแมอะไรสักอย่างผมไม่ชัวร์แต่ว่ามันคือตัวนี้ครับ ผมก็ลองได้เข้ามาดูตัวของวิกิของทาง Expedition สามสิบสาม ใช่ไหมก็ ผมก็เลยแบบ โอ้ โอ้ <laughs> ไม่มีคำใดบรรยายเลยอะแบบไอเชี่ยแม่งเหมือนมาก คือมันเหมือนจนผมแบบ เฮ้ย Roblox มึงเอาจริงดิ คือก็เข้าใจแหละนะครับว่าทาง Roblox เนี่ยก็เขาอาจจะเอาตัวของ gameplay ของตัว Clair Obscur Expedition สามสิบสาม ไป train โมเดลหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่แบบว่าผมมองว่าการทำแบบนี้มันก็แอบที่จะต้องโต้งกันไปหน่อยไหมอ่ะแบบโอ้โห คือมันเล่นเหมือนกันเดียเลย และตัววิดีโอของทาง Roblox เนี่ยต้องเรียกได้เลยว่ามันเห็นได้ชัดเลยครับว่าเอาตัวละครเข้ามาด้วยอีกต่างหากนะครับ ซึ่งตัวละครก็คือตัวนี้นั่นเองแชทสังเกตทรงผมดิแบบ damn เหมือนกันเป๊ะ <laughs> คือมันเหมือนกันเป๊ะเกินไปอะครับ จนผมแบบ เฮ้ย เอาจริงดิ Roblox แล้วก็หลังๆ อ่ะโอเค มันอาจจะมีนู่นนี่นั่นที่เริ่มแตกต่างกันแล้วนะครับ แต่ว่าใดๆก็คือไอเชี่ยมันเห็นกันแบบโโต้งๆเลยอ่ะผมมองว่ามันน่าเกลียดไปหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากที่มันมีคนเริ่มจับได้นะครับว่าเฮ้ยมันเอามาจาก Expedition สามสิบสาม ก็ได้มีคนน่ะคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ครับก็คือเขาได้ทำการคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเราควรจะแสร้งทำเป็นว่าเฮ้ยนั่นไม่ใช่ Expedition สามสิบสามไหมหรือว่าเรากำลังจะขายความคิดที่ เอ ไอ รุ่นใหม่นี้จะเป็นการขโมยโดยเจตนาซึ่งแบบว้าว <laughs> ว้าวค่อนข้างแรงเลย หรือจะเป็นคอมเมนต์คนนี้ครับซึ่งทำการแท็กทางหน้าของตัวเจ้าของเกม ไอ Expedition สามสิบสาม มันเลยว่าเฮ้ย Sandfall Game ฉันสงสัยมากว่าพวกคุณได้อนุญาตให้ Roblox ใช้ อี สามสิบสาม ในการ train โมเดลของพวกเขาหรือเปล่าซึ่งแบบโอ้หรือจะเป็นคนนี้นะครับผมก็ได้ทำการอ่าสวก Roblox อีกแหละครับว่าแบบเฮ้ยกลับมาใช้คำว่าจินตนาการเหมือนเดิมสักทีดิแบบทุกสิ่งที่คุณพยายามปล่อยออกมาแม่งโคตรจะคล้ายกับว่าความฝัน นั่นราวกับว่านั่นเป็นอาการโคม่าจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งหากนักพัฒนาต้องการที่จะใช้ขยะเหล่านี้ในการเป็นแรงบันดาลใจ และไม่มีงบประมาณในการจ้างนักออกแบบคอนเซปต์อะไรประมาณนี้ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำนอก engine นี้ได้หรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็จะมีตัวของทางคนคนนี้เนี่ยเขาทำการเมนเอาไว้นะครับว่าฉันว่า Roblox เองเนี่ยคงไม่ได้เข้าใจผู้เล่นจริงๆว่าแม่งต้องการอะไร และเราเองก็ไม่ได้ต้องการเกมที่สร้างจาก เอ ไอ ห่วยๆเราต้องการเกมที่จะสร้างจากคนจริงๆและเรานั้นไม่ต้องการใบหน้าที่เคลื่อนไหวได้ก็คือ Dynamic Face นั่นแหละครับมันดูแปลกๆนะและมันดูไม่เข้ากับสไตล์ของ Roblox ซะเลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็อ่าคนนี้ก็ทำการลงมีมนะครับว่าโอ้ Roblox มึงไม่ใช่ อี สามสิบสาม อ่าแล้วก็จะมีคนนี้อีกได้ทำการแท็กหาทาง Expedition สามสิบสามเป็นแหละว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะว่าเฮ้ยเขาใช้ อี สามสิบสาม ในการฝึกฝน เอ ไอ โดยไม่ได้รับขออนุญาตอย่างชัดเจนและเผยแพร่การแถลงการต่อสาธารณะที่มีภาพเกี่ยวกับ อี สามสิบสาม อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแบบนี้ครับแล้วก็จะมีตัวของทางคุณไซมอนเนี่ยได้มาทำการ quote ตัวของทวิตนี้ของทาง Roblox เลยก็ว่าได้และทางคุณไซมอนเองค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคุณไซมอนเขาเป็นใครยังไงผมจะอธิบายง่ายๆครับคุณไซมอนเขาคือ founder of Hypixel ครับใครที่เคยเล่น Minecraft Serve Hypixel แล้วก็ปัจจุบันนี้ที่มีเกมของทาง Hypixel ออกมาอย่าง Hytale คนคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยได้มาทำการ quote ตัวของทวิตของทาง Roblox ที่ได้ประกาศตัวของ Real Time Dreaming นะครับแล้วก็พูดได้เลยว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากๆซึ่งเดี๋ยวเราไปอ่านกันนะครับทางคุณไซมอนเองเนี่ยได้ทำการบอกนะครับว่าการที่ Roblox เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นมากกว่าผู้สร้างเนื้อหาหรือจะเรียกง่ายๆว่าผู้เล่นนั่นแหละไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นบริษัทมหาชนครับและนั่นคือหน้าที่ของพวกเขาซะด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าใจทิศทางของบริษัทที่กำลังจะมุ่งไปแล้วก็อย่ามองเพียงแค่การตลาดที่จะมุ่งเป้าไปที่ครีเอเตอร์ให้คุณลองอ่านดูว่าพวกเขาพูดคุยกับนักลงทุนอย่างใดแล้วเมื่อเทียบกับวิธีที่พวกเขาต้องการคุยกับพวก นักพัฒนาหรือแบบคนที่เล่นจริงๆอยู่ในเกมเนี่ยในการสื่อสารของนักลงทุนเนี่ยจุดที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถในการที่จะขยายขนาดประสิทธิภาพของอัตรากำไรและอัตราการเติบโตที่เคลื่อนด้วย เอ ไอ ครับซึ่งส่วนในการที่สื่อสารกับครีเอเตอร์หรือผู้เล่นต่างๆเนี่ยก็มักจะหลีกเลี่ยงใช้คำว่า เอ ไอ ไปโดยสิ้นเชิงครับซึ่งพอเราไปดูตัวของตัวทวิต Roblox ต่างๆก็เรียกได้เลยว่าเออแม่งจริงเว้ยเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยก็ใช้คำว่า โฟร์ ดี Generation จริงๆมันก็ใช้คำว่า เอ ไอ ก็ได้หรือไอตัว Real Time Dreaming เนี่ยแม่งก็คือ เอ ไอ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการพูดถึง เอ ไอ แบบตรงๆอะนะอ่ะอย่างอันนี้เนี่ย ทรี ดี Upsampling ก็ไม่ได้มีการพูดถึง เอ ไอ อีกต่างหากถึงแม้ว่าตัววิดีโอเนี่ยจะเป็นการให้เราเนี่ยใส่ prompt แต่ก็คือแบบก็คือยังจะหลบคำว่า เอ ไอ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Smarter เอ็น พี ซี ซึ่งอันนี้เอาจริงๆมันก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันคือ เอ ไอ อยู่แล้วแต่แบบคือถ้าเกิดลองสังเกตตามที่ทางคุณไซมอนเขาว่ามาจริงๆคือ Roblox แม่งพยายามจะหลบมาโดยตลอดว่า that's not เอ ไอ อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งกลยุทธ์นั้นก็ชัดเจนเลยก็คือการใช้ประโยชน์จากเนื้อหาของนักพัฒนาหรือศิลปินเพื่อฝึกฝนห้องปฏิบัติการ เอ ไอ ของตนเองและลดภาระในการพึ่งพาเนื้อหาที่สร้างโดยมนุษย์ในระยะยาวไม่ว่าอนาคตนั้นจะมาภายในอีกสองปีหรือสิบปีทิศทางก็เห็นกันได้อย่างชัดเจนและในท้ายที่สุดครับแพลตฟอร์มที่มีอยู่ภายใต้แรงกดดันจากนักลงทุนก็ต่างมองวิธีการขยายเนื้อหาโดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มการจ่ายเงินแต่อย่างใดซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในรายงานผลประกอบการและเอกสารนำเสนอสำหรับนักลงทุนรูปแบบการจ้างงานและภาษาที่ใช้ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายผู้สร้างสรรค์ควรใส่ใจเรื่องนี้เพราะเรื่องราวที่เล่าให้แก่ผู้ถือหุ้นฟังนั้นมักจะแตกต่างจากเรื่องราวที่เขาได้เล่าให้พวกเขาฟังนั่นเองครับซึ่งถามว่าตรงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้พูดนะครับว่าเฮ้ยไซมอนเองเขารู้อะไรมาบ้างไซมอนเขาบอกนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเคยอยู่ในฐานะทั้งสองฝั่งในฐานะที่เขาเองเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จในตอนนี้และตอนนี้เขาเองก็เป็นผู้พัฒนาเกมและแพลตฟอร์มคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จฉันได้พบกับบริษัทใหญ่ๆมากมายที่คุณจะนึกออกและมีส่วนร่วมในการพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างรายได้และการสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจของบริษัทเหล่านั้นฉันเองรู้จักวงการนี้เป็นอย่างดีอย่างถ่องแท้เพราะว่าฉันเริ่มต้นมาจากศูนย์ผ่านทุกแง่มุมของธุรกิจมาด้วยตัวเองครับแต่ก็เอาเหอะนั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของฉันก็เท่านั้นเองซึ่งนี่ก็เป็นการคอมเมนต์ของทางคุณไซมอนที่ก็เรียกได้เลยว่าโคตรจะตรงไปตรงมาแล้วก็บอกได้เลยว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเข้าใจได้เพราะแบบอย่างที่ผมได้บอกไปทุกๆครั้งนะครับว่าเราต้องอย่าลืมว่า Roblox แม่งคือบริษัทมหาชนซึ่งเวลาเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องยึดถือกับคนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหลักอยู่แล้วดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่กลายเป็นว่าการที่ทำให้อ่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็สูญเสียเสน่ห์ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง Roblox จะทำยังไงนั่นก็คืออีกเรื่องเรานั้นก็ต้องมีหน้าที่ที่จะดูกันต่อไปว่า Roblox นั้นจะตัดสินใจอะไรยังไงกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็มีอะไรประมาณนี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองนะถ้าอยากสนับสนุนกันสามารถ donate Super Chat หรือทำการสมัครสมาชิกกันได้นั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ